ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษ ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่19กันยายน68ลาวพัฒนาออก050 862ครับเลขล่างก็ออก08เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ศรีสะเกษพี่น้องงวดที่ผ่านมา อัน พ่อแต้มบ่เห็น บ่เป็นหยังฟ้าว <laughs> แต้มกราบขอโทษขออภัยปู่หลายๆนะครับเด้อ ครับเรียกปู่เข้า3ตัวโตดเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะครับ ครับพ่อแต้มเบิ่งแต่เลข2ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่19กันยายน2568ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ บนล่างวิ่งรูด7กับ8ปูเน้นที่7แต่ว่ามา8เนาะพี่น้องเนาะ80ก็ มีอยู่พี่น้องชุดวิน แต่ว่าปูบ่ได้จับ80ให้เนาะพี่น้องแต่ว่าตัวโตดพี่น้อง นี่นะครับ ครับมือที่สรุปนั่นน่ะพ่อแต้มบ่เห็น เมื่อคืนเลขเล่าออกหลังคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะ3ตัวโตดได้พี่น้องเด้อ862เนาะครับเนาะแต่ว่าปูให้มา682ครับก็ถือว่าเขา3ตัวโตดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มมาตาม ต่ออีกนะครับ ครับ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง7 กับ 0 7 กับ 0เน้นที่7นะครับ ครับชุดวินในพี่น้องเด้อ6 7 8ระวัง นะครับ นี่เขียนตามปูได้พี่น้องเด้อ8 กับ 3นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง70 79 67 47นะครับ06 09 02 04นะครับ79ตัวเน้น06 09 02นะครับ009 392 942เลข4ตัวมันได้พี่น้องเด้อ0 9 4 2นะครับ โอ้ไล่ทำไทยพี่น้องลักลอยได้พี่น้องเนอะลอย 0กับ3นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ครับกันเบิ้ล00กับ22นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อปู่มันส่งมาให้นะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเด้อ22 กย 68วันพระใหญ่ วิ่งรูด7กับ0เน้นที่7พี่น้อง ชุดวิ่น6 7 8 9 0 1ระวัง4กับ3แหละพี่น้อง ครับปูเนี่ยใน79 06 09 02ครับสังเกตมันเองในตารางนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับกลับตัวด้วยครับปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแหละพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม